ดันอยู่ไหมเชียวเพราะก่อนหน้านี้เรามีดราม่าเกิดขึ้นมา เรื่องการแบบว่าเราไม่ตรง taste กับเวทีซูเปอร์
แม่แม่แม่ลองดูใหม่ คือตอนแกรนด์ไทยอะค่ะอาจจะพอกตัวขาวไปนิดนึงนะคะ
เออ
แต่ว่าเออเป็นซูปราเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า taste ของคนมงแต่ละปีของซูปราค่ะเท่าที่เชลดูคือเขาไม่ได้มี taste ตายตัวค่ะ แล้วก็เชลรู้สึกว่าเออแต่ละปีเขามีจุดที่มันแตกต่างกัน ซึ่งเราก็ต้องไปดูว่าอย่างปีเนี้ยเราจะตรงโจทย์ตอบโจทย์เขาไหมด้วยค่ะ เชลก็จริงๆไม่ได้ซีเรียสกับว่าตรง taste ไม่ตรง taste นะคะ จริงๆเครียดกับกับการที่ว่าอยากจะ represent Thailand ให้ออกมาดีที่สุดมากกว่านะคะ
พอมีเสียงวิจารณ์แล้วแบบเราไม่ตรง taste คำนี้มันทิ่มแทงใจหรือกำลังใจเรายังไงบ้าง
ค่ะ แม่จริงๆบ้านหนูดีใจ ดีไม่บอกว่าหนูไม่สวย จริง
<laughs>
คือบอกว่าไม่ตรง taste ไม่เท่าไหร่ ถ้าบอกไม่สวยเนี่ยเครียดอยู่
อืม
แต่พอบอกเออไม่ตรง taste ยังเข้าใจได้ค่ะ เข้าใจได้เพราะแต่ละเวทีมีความสวยแบบเอ้ยหรือว่า taste แตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าไม่ได้บั่นทอนเรื่องของความมั่นใจของเราลงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้บั่นทอนค่ะ เพียงแต่ว่าเรากดดันตัวเองอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อยากให้เหมือนทุกคนที่เชียร์ค่ะ เชียร์สายสะพายไทยแลนด์ แล้วก็สิ่งที่เชลตั้งใจคืออยากทำให้เต็มที่ที่สุดมากกว่าค่ะอืม
ตัวไนท์เองก็เหมือนจะมีวิจารณ์ในแง่ลบว่าเราเหมือนว่าแบบว่าอายุอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกนะครับในกดดันอย่างเดียวคือเรื่องเวลาครับแต่ว่าพอโดนวิจารณ์อะไรออกไปเรารู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่ทำทุกวันอย่างเต็มที่ดีกว่าเรามีความแบบจากอาชีพที่ไนท์ทำอะครับมันมีความ
อืม ค่ะ
nice ความคายอยู่แล้วเชื่อว่าเราเอาสิ่งนี้เข้าไปสู้ครับเรื่อง taste ไนท์มองว่ามันปรับเปลี่ยนได้
ค่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะเอาชนะใจเขาได้หรือเปล่า
นี่ใช่
แสดงว่าความหวังไปพร้อมความหวังใช่ไหมเสียง
ค่ะ
ใช่ครับ
วิจารณ์ไม่ได้มีผลกับสิ่งที่เราจะไปทำ
ค่ะ
มันยิ่งทำให้เราต้อง up เนอะเออ
ต้อง เนาะ up ตัวเองคือต้องบอกว่าการประกวดนางงามอะเชลมองว่ามันเป็นการพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราต้องไปพิสูจตัวเองใหม่อีกในเวทีนานาชาติ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนกับว่าอย่างนางงามนางงามแฟนนางงามไทยค่ะเขารู้แล้วว่าเราประมาณนี้ แต่แฟนนางงามเมืองนอกค่ะเขาไม่ได้รู้ว่า performance เราเป็นยังไง ยิ่งเราแต่งตั้งไปด้วยค่ะเขาอาจจะไม่ได้ติดตามแกรนด์หรือติดตามพี่ไนท์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชลมองว่าเนี่ยพอเราไปอยู่ตรงนั้นนะเราก็ต้องทำ
อืม
performance ใหม่ให้เขาเห็นแล้วก็พิสูจน์ตัวเองกับชาวโลกด้วยค่ะ